อัปเดตอาการบาดเจ็บโจโกเมซ และคอนเนอร์แบรดลีย์ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ liverpool ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บของทีม liverpool เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเนอร์แบรดลีย์และโจโกเมซ มีรายงานข่าวจากพอจอยนะครับ สื่อ สายหงนะครับ ได้ออกมารายงานว่า โจโกเมซได้เข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเรียบร้อยแล้วในเวลานี้ และตอนนี้โจโกเมซกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายอยู่ และรอเข้าสู่โปรแกรมฟื้นฟูร่างกายต่อไป สรุปโจโกเมซเข้ารับการผ่าตัด กล้ามเนื้อต้นขา เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นอนรออยู่โรงพยาบาลนะครับ รอการฟื้นฟูร่างกายนะ แม้จะต้องใช้เวลานานพอสมควร ที่เขาจะกลับมาสู่ทีม liverpool แต่อาร์เนอร์สล็อตก็หวังว่าเขาจะกลับมาได้ก่อนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และลงสนามให้กับทีมได้ในที่สุด มาดูคนต่อไปนะครับ คอนเนอร์แบรดลีย์ คอนเนอร์แบรดลีย์นะครับ ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่บุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับ ในวันพุธที่ผ่านมานี้ ล่าสุดนะครับมีการอัปเดตว่าคอนเนอร์แบรดลีย์จะพลาดลงสนามให้กับทีม liverpool ในเกมกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ และเกมกับนิวคาสเซิล นี่คือสองเกมนะครับที่คาดว่าคอนเนอร์แบรดลีย์จะพลาดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเกมถัดๆไปจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมารอดูกันครับทุกคน สรุปข่าวของคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับ น่าจะพักรักษาตัวประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับ และแหล่งข่าวก็ยังไม่ได้บอกออกมาชัดเจนนะครับว่าคอนเนอร์แบรดลีย์มีอาการเจ็บตรงไหน มาดูข่าวดีของทีม liverpool บ้างนะครับ นั่นก็คือโคดี้กักโปนะครับ น่าจะกลับมา ทำการฝึกซ้อมได้ในวันศุกร์นี้นะครับ และอาจจะพร้อมสำหรับเกมที่จะบุกไปเยือนแมนซิตี้ ในวันอาทิตย์นี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทีมเลยทีเดียวนะครับ ที่โคดี้กักโปกลับมาฝึกซ้อม และจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับทีม